หนูก็เลยแบบว่าอยากลองใจใช่ไหมคะก็คือแบบว่าหนูไปเลื่อนผ่าน TikTok แล้วเจอแบบว่าโปรไฟล์แบบที่เขาแบบว่ารับลองใจแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้โฮ เป็นอาชีพเลยนะ
ลอง add
รับลองใจแฟน
อืม
คือหมายถึงแบบปลอมตัวเข้ามาเพื่อจะมาจีบแฟนเราอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้น
Club Friday 108คำถามหัวใจ
คุณต่ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณต่ายวันนี้เรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ108คำถามหัวใจค่ะต่าย
ก็เริ่มจาก 3-4 เดือนที่ผ่านมาค่ะก็คือหนูกับแฟนอะถ้าเขาไปเที่ยวหนูจะไม่ตามถ้าหนูไปเที่ยวเขาจะไม่ตามใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แล้วมันมีวันนึงเขาไปแบบเหมือนไปร้านเหล้าอย่างเงี้ยแหละนะคะ
อืม
แต่ตอนแรกๆหนูก็ไปด้วยนั่นแหละแต่แบบว่าเหมือนเราไม่ได้เอะใจกับพนักงานเสิร์ฟคนนั้น
ครับ
ก็เหมือนเขาแบบว่าเหมือนถือว่าแบบแฟนหนูไปบ่อยอาจจะสนิทเพราะว่าแฟนหนูเขาเป็นคน
อืม
friendly อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วพอแบบว่าเหมือนผ่านมาระยะหนึ่งหนูก็ไม่ทราบว่าเขาไปแอบคุยกันนานหรือยังนะคะแต่เหมือนเขาบอกว่าเพิ่งคุยก่อนที่หนูจับได้ประมาณ2
อืม
วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่แต่แล้วก็มารู้ว่าเขาไปเที่ยวร้านนั้นแหละ
อ๋อ
อืม
แล้วเหมือนผู้หญิงอะอยู่ดีแบบว่า เอา ID ไลน์หนูไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าแฟนหนูเขาคิดยังไงอยู่เขาบอกเอามาก็ได้อะไรเงี้ยพอได้มาปุ๊บเขาก็เริ่มคุย
ครับ
แล้วพอมีอาทิตย์นึงเขาไปกินเหล้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาไม่ยอมกลับบ้าน
อืม
แล้วหนูจับ GPS ได้ว่าเขาไปตรงนั้น
อืม
แต่หนูไม่ทราบว่าตรงนั้นอ่ะเป็นที่ของผู้หญิง
ฮะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วแบบว่าเขาก็อ้างว่าเป็นห้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้อะไรหนูก็ปล่อยผ่านไปจนหนูมาเช็คไลน์เขาที่แบบว่า
อืม
มันจะมี ตรงล็อกนึงอะที่มันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับการโทรของไลน์อะค่ะเขาไม่ได้ลบออกว่าเหมือนหนูคลิกไปดูใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเหมือนเขาแค่ซ่อนแชทเฉยๆอะค่ะเขาไม่ได้แบบว่าลบแชทออกคือหนูไปเห็นหมดเลยว่าเขาคุยกันยังไงคือเขาไปหากันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม
ใช่พอหนูจับได้ปุ๊บก็คือเหมือนจบจากเรื่องนั้นแล้วเขาบอกโอเคตกลงว่าแบบว่าเขาจะทำตัวใหม่นะก็คือหนูคบกันเพิ่งเดือนนี้แหละค่ะครบ5
อืม
ปี
ครับ
ก็คือแบบหนูก็คิดว่าระยะเวลาก่อนนั้นคือเขาไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเลยหนูก็เลย
อ๋อ
อืม
ลองให้อภัยดู
ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนเนี่ยแหละค่ะหนูก็เลยแบบว่าตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะทำอย่างนี้หนูก็เลยแบบว่าอยากลองใจใช่ไหมคะก็คือแบบว่าหนูไปเลื่อนผ่าน TikTok แล้วเจอแบบว่าโปรไฟล์แบบที่เขาแบบว่ารับลองใจแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้โฮเป็นอาชีพเลยนะ
ลอง add
รับลองใจแฟน
อืม
คือหมายถึงแบบปลอมตัวเข้ามาเพื่อจะมาจีบแฟนเราอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้นคนแรกก็คือเขาไม่ตอบไม่อะไรเลยหนูก็
อืม อืม
ตอนแรกก็สบายใจไปหนึ่งขั้นก็เลยแบบว่าคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าลองอีกคนนึงไหม
อืม
หนูก็เลย
ยังอีก <chuckles>
ลองอีกคนนึงเมื่อวานก็คือแบบตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดอะไรสักพักเขาก็เหมือนส่งข้อความกลับมาว่าตัวเองแฟนตัวเองตอบแล้วนะอย่างนี้ก็คือเหมือนเขาจะแคปมาให้เราดูหมดว่าลักษณะการคุยเขาคุยกันยังไงอะค่ะ
อืม อืม
อืม
ใช่คือตรงนี้แฟนหนูจะไม่รู้เรื่องเลยจะรู้แค่เพื่อนหนูอย่างเดียวคือแบบหนูจะพยายามปรึกษากับเพื่อนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะๆ
ฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าเขาอาจจะไม่ตอบไม่อะไรเงี้ยคือเขาคุยก็เหมือนแบบว่าคุยทำนองแบบว่าผู้หญิงก็จีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าหนูแบบว่า พี่คุยไปเลยแบบว่าทำนองว่าจีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหนูก็แบบอยากรู้
อืม
เขาก็คุยเหมือนแบบว่าอ่ะไม่บอกว่ามาคุยอย่างนี้แฟนไม่ว่าหรออะไรอย่างนี้เขาก็ตอบกลับไปเลยค่ะว่าโสดอะไรประมาณนี้หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะตอบคำนี้ออก
อ๋อ
อืม
แหม
ใช่
ลองใจแล้วมันมักจะได้เห็นหัวใจนี้จริงๆเลยนะ
ก็คือว่า เหมือนแบบว่าเขาทำงานเกี่ยวกับขับรถของเหมือนรับส่งคนป่วยผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะ
อาค่ะๆ
ครับครับ
แล้วผู้หญิงเขาเป็นพยาบาลแล้วเหมือนหนูคิดแบบว่าเขาทำลักษณะงานคล้ายๆกันหรือเปล่าเขาเลยแบบว่าคิดว่าเขาแบบว่าคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อความอะไรของผู้หญิงเข้ามาค่ะ
มันยากนะน้าต่ายเนาะคือ พี่อะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการลองใจพูดตรงๆ คือเพราะอะไรรู้เปล่าคะสมมุติว่าเราได้ยินอย่างเงี้ยมันยากจะเดา
อืม
เช่นสมมติว่าเราจะบอกฟันธงเลยว่าพี่ดูดิเขาจะต้องนอกใจหนูแน่ๆเลย มันก็ยังไม่ได้สามารถตัดสินได้ถึงขนาดนั้นนะเอาจริงพี่ก็พยายามจะใจกว้างนะว่าบางคนก็บริหารเสน่ห์ก็สนุกดีไม่ได้คิดอะไรจริงจังเพราะว่าเคยมีคนที่โทรเข้ามาใน
อืม
Club Friday ประมาณอย่างเงี้ย
ฮะ
คือเขาเล่นไปเรื่อย
อืม
ก็มีมันก็ไม่สามารถตัดสินได้จริงจังหรอกว่าอันเนี้ยต้องการจะนอกใจ
อืม
แต่สิ่งที่ยากคือพอหนูลองใจเสร็จปั๊บยากตรงที่หนูจะไปบอกเขายังไงล่ะคะว่าหนูเป็นคนทำทุกสิ่งทุกอย่างตามนี้
ตอนแรกหนูก็แบบเหมือนคุยกับผู้หญิงอีกคนนึงว่าหนูตกลงกันว่าเลท7 วันอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คือแบบว่าหนูก็เอาเป็นวันเดียวก่อนคือแบบว่าเหมือนคนของหนูก็เล่นด้วยก็เลยว่าพี่งั้นเพิ่มเป็น7
ครับ
วันไปเลยหนูก็อยากรู้ว่า
อืม
เขาจะคุยต่อยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเก่า
อืมอืม
ระยะเวลาแค่2 ถึง 3 วันเองแล้วหนูก็จับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คำถามวันนี้ของหนูก็คือ
หนูอยากรู้ว่าแบบว่าตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูจะจบเพราะว่าเขาเคยตกลงว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแต่อีกใจหนึ่งหนูคิดว่ามันก็เกิดจากหนูเองที่ว่าหนูไปลองใจเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าสับสน
อืม อืมอืม
นี่แหละความยากคืออย่างนี้แหละตายเอ้ย
ตัวเอง
เออแล้วที่เราไปลองใจเพราะว่าเราระแวงถูกปะ
ใช่ค่ะ
เราก็คือคลายความระแวงตัวเองไม่ได้ถูกไหม
ก็คือเหมือนแบบว่า ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนเขาก็คุยกับคนนั้นว่าไม่มีใครเข้าใจเวลาของเขาก็คือแบบว่าเหมือนเขาเข้าเวรเช้าเย็นอย่างเงี้ยบางทีต่อเช้าคือบางทีเขาก็2-3 วันกลับบ้านทีอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้ไปหงุดหงิดไปอะไรกับเขานะหนูก็แค่คอยถามเฉยๆว่า
ครับ อืม
กลับบ้านกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
คือเขาพูดทำนองแบบว่าหนูแบบไม่เข้าใจเขาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบพูดแบบว่าผู้หญิงไม่ค่อยเข้าใจเขาเวลาเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่แสดง
อืม
ก็คือแบบว่าผู้หญิงนั้นก็เป็นพยาบาลเหมือนกันก็เลยคิดแบบว่าถ้าคุยอย่างนั้นเขาจะจูนกันติดหรือเปล่าว่าแบบ
ว่า เนี่ยสิตายความน่ากลัวอีกอันหนึ่งคือคุยไปคุยมาดันอิน เราก็กลายเป็นสะพานไปเชื่อมให้เขาได้ไปเจอกับคนที่เข้าใจกันเหลือเกินนะแต่ทั้งหมดนะคะพี่มักจะพูดคำนี้เสมอเนาะไม่จำเป็นต้องสร้างโจทย์ลองใจน้องเพราะฟ้าส่งโจทย์ใหม่มาทุกวันไม่ต้องห่วงเลยแต่คราวนี้ตอนนี้มันเป็นความก้ำกึ่ง
อืม อืม
เพิ่งเริ่มวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาโสดพอเขาบอกว่าเขาโสดปั๊บเจตนาก็ไม่ได้บริสุทธิ์ซับเพียวๆแต่หนูก็จ้างไป7วันแล้วไม่7วันแล้วไม่ใช่เหรอคะใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆประเด็นคราวนี้ก็คือเราเป็นคนสร้างโจทย์เอง
ค่ะ
แล้วก็มานอยเองกับโจทย์ที่ตัวเองสร้าง นะครับคือทีนี้เราต้องมานั่งนึกว่าประเด็นที่เวลาที่คนเรานอกใจขอบเขตการนอกใจมันอยู่ตรงไหนมากกว่าตาย
อืม
อย่างเช่นถ้าแบบแชทคุยกันไปเรื่อยมันเรียกว่านอกใจไหมหรือว่านัดเจอกันตัวเป็นๆหรือว่าตกลงเป็นแฟนกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ทางใจกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ทางกายกันแบบไหนที่เรียกว่านอกใจ
ค่ะหรือแม้แต่นะต่ายพอตอนนี้นะคือถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ฟังอยู่นะคะแล้วไม่ได้มีโอกาสได้เข้าสู่วงการเนี้ยพี่ว่าอย่าทำเลย
อืม เฟยก็ไม่เห็นด้วยครับ
ที่สุดแล้วลองใจ
อืม
เพราะเราไม่สามารถตัดสินเขาได้หรอกและที่สุดถ้าเกิดบังเอิญถึงวันที่ต้องสารภาพจริงๆ สารภาพไปก็มีรังแต่จะทำให้รู้สึกว่าที่แท้เราก็เป็นคนโกหกคนหนึ่ง
อืม
นะคะแต่สำหรับต่ายนั้นเริ่ม1วันเขาตอบว่าโสดพี่ว่าไหนๆก็หนูจะจ้างเขา7วันแล้วหนูก็ลองดูใน7วันแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่นั่นแหละวันนี้อ๋อลุยให้จบก่อนแล้วกันหนูดูครบ7วันแล้วอย่าทำแบบนี้อีกแล้วกัน แ
อืม
ได้ค่ะ
ละพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใน7วันนั้นหนูจะเจออะไรบ้างด้วยนะ
พี่กลับรู้สึกว่าในตลอด7วันนี้ต่ายจะไม่มีความสุข
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามการที่สมมุติว่าลองใจแล้วแฟนปรากฏว่าแฟนผ่านด้วยนะไม่ได้ยืนยันเลยว่าเนี่ยในอนาคตจะไม่นอกใจอีก
ใช่ใช่ใช่มันถึงได้บอกไงคะว่าฟ้าว่าสดส่งโจทย์ลองใจทุกวันแหละและด้วยความที่ฟังเยอะไงพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดดันไปเปิดโอกาสให้เขาได้คุยกันแล้วถูกคอเนี่ยวันหนึ่งหนูจะยิ่งเสียใจไม่ใช่แค่แฟนนอกใจนะแต่หนูเองคือคนที่เอื้ออำนวยให้เขา
อืม
ค่ะ
ได้นอกใจเราได้ง่ายขึ้น แต่ในเมื่อทำไปแล้วค่ะก็พอแล้วกันแต่รอให้7วันก่อนเพราะไหนๆหนูก็ใช้ตังค์แล้วนี่
อืม
ได้ค่ะ
นะคะคนเราถ้าจะซื่อสัตย์ไม่จำเป็นจะต้องสร้างโจทย์ลองใจ
อืมเดี๋ยวมันเห็นเองอะครับ
เนาะ ใช่ค่ะแต่ถ้าคนเราจะไม่ซื่อสัตย์นะต่อให้หนูน่ารักแทบตาย เขาก็จะแสดงออกถึงความไม่รู้จักพอเพราะฉะนั้นต่อให้วิ่งหนีความจริงความจริงจะตามหาเราเจอถ้าเขาเป็นคนไม่ซื่อสัตย์นะขอบคุณมากเลยค่ะตาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับตาย
ค่ะสวัสดีค่ะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday 108คำถามหัวใจ